ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูดราม่าแรงจัดเลยนะคะสำหรับแพรรี่ไพวันค่ะที่ได้ไปออกรายการของพี่มดดำนะคะ แล้วก็คือมีแขกรับเชิญเนี่ยก็คือมีพี่ลีน่าจังแล้วก็มีแพรรี่ไพวันค่ะ ซึ่งภายในรายการนะคะ ก็คือมีช็อตหนึ่งที่พี่ลีน่าจังเนี่ยกระชากวิกของแพรรี่ไพวันนะคะ จนแบบเฮ้ยหลุดไปเลยอ่ะบางช็อตนะคะก็เรียกไอ้โล้นบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งแพรรี่ไพวันนะคะ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะบอกว่ารู้สึกไม่โอเคมากๆที่แบบการกระทำของพี่ลีน่าจังอย่างนี้นะคะแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะคะ บางอย่างคือมีมากกว่านี้แต่แบบบางทีเขาไม่อยากเก็บมาคิดเยอะ แล้วก็ถามว่าถ้าวีนกลางรายการสามารถทำได้ไหมก็ทำได้แต่เกรงใจพี่มดดำอะไรเงี้ยเกรงใจทีมตากล้องทีมตัดอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเอาคลิปไปลง ถ้าสมมติว่าวีนกลางรายการนะตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเดือดร้อนกันเป็นหมดนะคะเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเขาจะไม่ร่วมงานแล้ว แล้วก็แบบไม่ร่วมงานคนที่ไม่ให้เกียรติเขาช็อตเด็ดนะคะคือแพรรี่เนี่ยเขาบอกว่าลีน่าจังเนี่ยต่ำกว่าที่คิดไว้เยอะมาก ทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วบ้างไหมคะ ลองคอมเมนต์บอกทีนะคะอุ้ยมันแรงแบบที่คิดไหมหรือว่าแรงแบบที่พูดบ้างไหมคะจริงๆถ้าใครที่มี perception กับพี่ลีน่าจังนะคะ ก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนแบบปากร้าย ปากแรงแล้วก็แบบปากไวมากๆ แต่ก็หลายคนไม่ได้ถือสาเขาเนาะเพราะว่าบางทีอ่ะเขาก็มองว่าเออ ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบยังแตะไม่ได้หรือว่าแบบมีแบบคุณวุฒิวัยวุฒิค่อนข้างสูงนะคะ แต่บางมุมเนาะมันอาจจะต้องคิดเรื่องของแบบกาลเทศะด้วยนะคะ ยังไงทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ ลองคอมเมนต์บอกทีค่ะ ชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ